เพื่อนๆพี่หมอมา อธิบายนะครับวิธีการเช็คค่าต่างๆเพื่อเอาไปกรอกในตารางเงิน คำนวณบำเหน็จบำนาญนะครับอันนี้ทำด้วยคุณจักริดนะครับ ส่งมาพี่หมอนะครับเขาก็เขียนว่าเรียนคุณหมอครับขั้นเขาทำขั้นตอนการเช็คเงินสะสมประกันสังคมผ่านมือถือ ด้วยโปรแกรม SSO Connect นะครับนี่อันดับแรกนะครับอันนี้ถูกไหมฮะใช้มือถือเข้าไปที่ Play Store นะครับถ้าเป็น Apple ก็เป็น ตัว ตัว App Store นะครับดาวน์โหลดหรือติดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรม ตัว SSO Connect ตัวนี้นะครับนี่ นะครับ ก็กดที่ติดตั้งนะครับกดที่ติดตั้งเสร็จนะครับ แล้วก็พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ถ้ายังไม่มีรหัสนะครับประกันสังคมให้กดปุ่มลงทะเบียนแล้วกรอกข้อมูลให้ครบซึ่งเราจะได้เลข ซึ่งเราจะได้เลขประจำตัวและรหัสผ่านเก็บรหัสผ่านไว้ใช้คู่กับเลขบัตรประชาชนได้ตลอดไปนะครับถ้าเคยมีรหัสผ่านแล้วก็ข้ามขั้นตอนข้อที่สองไปลงได้เลยนะครับ ต่อไป สองจุดสอง นะครับกรอกเลขบัตรประชาชนรหัสผ่านแล้วกดปุ่มเข้าล็อกอินนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับจะเข้าหน้านี้นะครับแล้วก็ลองตรวจสอบเงินชราภาพนะครับเป็นรูป คนแก่ใส่หมวกนี่เองนะครับอ่านะ แล้วก็นี่นะฮะก็เอาตัวเลขที่เป็นวงวงวงสีแดงนี่นะครับไปใส่ตามปีนะครับปี เงินชราภาพนี้เนี่ยปีสี่สองนะครับก็ใส่ไปนะครับจนกระทั่งถึงปีปัจจุบัน ของคุณ จักริดจะมีถึงปีห้าหก นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับจากตัวอย่างให้บันทึก รายปีไว้เช่นปีสี่สองเท่ากับเก้าร้อยสิบสี่นี่นะครับปีสี่สามเท่ากับสองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับจนถึงปีสุดท้าย ครับปีห้าหกของเขาก็คือ ห้าพันสี่ร้อย เพื่อนำไปใส่คำนวณบำเหน็จบำนาญชราภาพนะครับ ต่อไปนะครับมาตรวจรายเดือนนะครับตะกี้เราตรวจของตัวเงินสมทบนะครับเรามาตรวจรายเดือนนะฮะ นี่นะครับก็เข้าลงอันล่างนะครับไม่ใช่คนแก่นะเป็นรูปหมู นี่นะครับมันก็จะมีตั้งแต่ปีห้าสอง สองห้าห้าสี่หรือปีอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ให้ตรวจตั้งแต่ปีสี่สองนะครับ ไล่ไปนะครับจากตัวอย่างตรวจปีสองห้าห้าสี่มีการส่งเพียงสิบเดือนนี้นะครับก็นับไปสีแดงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่นะครับแล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ นะครับก็จะเท่ากับสิบเดือนนะครับ แล้วก็นับทุกเดือนนะครับตั้งแต่ปีสี่สองนะครับให้ครบนะครับ แล้วก็สมมตินับได้หนึ่งร้อยแปดสิบหกเอาหารสิบสองเท่ากับ สิบห้าจุดห้า นะครับปัดเศษ จุดทศนิยมทิ้งนะครับได้สิบห้า นะครับเพื่อเอาไปใส่นะครับในกรณีผู้ประกันตนไม่ทราบเงินเดือนย้อนหลังหกสิบเดือน หลังการลาออกเป็นผู้ประกันตนให้บันทึกจำนวนเงินสะสมและเปอร์เซ็นต์แต่ละเดือนย้อนหกสิบเดือนเพื่อไปคำนวณในตารางนี่นะครับ ผู้สิ่งที่ต้องทราบนะครับข้อห้าก็คือผู้ประกันตนถ้าทราบข้อมูลดังกล่าวคือส่งเงินมาทั้งหมดกี่ปีปีละเท่าไหร่อัตราเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนนะครับก็สามารถไปกรอกได้เลยนะครับ ก็สามารถนำไปกรอกบำเหน็จบำนาญชราภาพในตาราง Excel เพื่อช่วยตัดสินใจ เมื่อกฎหมายใหม่ผ่านเรียบร้อยนะครับ ถ้าอยากได้ตารางคำนวณแอดไลน์นี่นะครับ นี่ เก้าหกสอง บี เอ เจ เค ยู ครับอ่าเดี๋ยวพี่หมอเปิดตัว เอ่อ เปิดตัวโปรแกรมไอ้ Excel ให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นของตัวอย่างนะครับของเพื่อนสมาชิกนะครับ นี่เห็นไหมฮะเขาก็เอาปีสี่สองมากรอกนะครับแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ มีสี่มีแปดร้อยกว่านะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปกรอก อันนี้คือกรอกจริงๆต้องกรอกจำนวนเดือนนะครับอย่างเช่นสมมุติเราใส่ใส่ไปนะครับ นะฮะเราก็ประกอบตรงนี้นะครับ สมมตินะครับตอนนี้เยอะที่สุดก็คือสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจะเท่ากับยี่สิบสองปีกับอีกจุด จุดห้าแปดนะครับก็ประมาณสักหกหรือเจ็ดเดือนนะครับก็เป็น เอ่อยี่สิบสองปีนะครับตามนี้นะฮะ ก็มากรอกนี่นะครับยี่สิบสองปีอันนี้กรอกผิดนะครับสมมติคนนี้เขาฐานเงินเดือนพี่หมอดูแล้วน่าจะ สี่พันแปดร้อย นะครับไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสี่พัน หกสิบเดือนสุดท้ายนะครับตะกี้ดูผ่านๆ สี่พันแปดร้อย นะครับ นะครับ ก็จะเคาะลงไปเลยนะครับ สี่พันแปดร้อย สี่พันแปดร้อย นะครับนี่ ครับอันนี้ก็ลบทิ้งไปไม่เกี่ยวนะครับ เขาจะได้นะครับ บำนาญเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ครับ แล้วก็ได้บำนาญก้อน แปดพันเจ็ดร้อย แปดพัน แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นเงินที่เขาคำนวณได้สมมุตินะครับก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทครับก็จบการ แนะนำนะครับ สามสี่ โปรแกรมเท่านี้ครับสวัสดีครับ